น้ำเคยยอดหวายกินแล้วมีแรง บ้านเราว่าได้แรงอกค่ะ แกงน้ำเคยยอดหวายเป็นเมนูประจำถิ่นของจังหวัดพัทลุง วัตถุดิบหลักคือยอดหวาย กอหวายชอบขึ้นอยู่แถวป่าพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ที่พ่อตัดก็ตัดอยู่ป่าข้างเรินค่ะ เวลาตัดหวายมันจะมีหนามกัน ถ้าใครไม่ชำนาญแนะนำให้ใส่ถุงมือค่ะ พ่อจะเลือกตัดหวายที่ยอดอ่อนๆ ตัดมาถึงเราจะปอกหนามออก ใช้เฉพาะส่วนอ่อนๆ สีขาวข้างในค่ะ ยอดหวายวันนี้งามมาก ยอดใหญ่เนื้อมันๆ เลยค่ะ ตัดหวายเสร็จพ่อถูกแม่ใช้อีกแล้วค่ะ <laughs> ให้ไปตัดใบกรูดต่อ พอดีใบกรูดงามๆ อยู่ข้างบนเลยตัดกิ่งตกแต่งต้นไปเลยทีเดียวค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วแม่ก็เตรียมตั้งน้ำ โยนไคล ใบกรูด ลูกเขือใส่ลงไป พอน้ำร้อนก็เอาเคยปลามาละลาย แม่จะใช้เคยปลาน้ำจืดผสมกับเคยปลาน้ำเค็มค่ะ ระหว่างคล้าวแม่ละลายเคยปลา บูมเลยถ่ายบรรยากาศรอบๆ บ้านมาให้แลค่ะ พอวันเย็นๆ แล้วบรรยากาศดีสุดๆ เคยปลาละลายเหลือแต่ก้าง ส่วนก้างมันเอาทุ่ม แม่จะใส่เคยกุ้งลงไปสักหิด ตามด้วยเครื่องแกงคั่วค่ะ น้ำเคยหรือเคยปลาแตกต่างกับไตปลาค่ะ เคยปลาคือกะปิที่ทำมาจากปลา เป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งของคนพัทลุงค่ะ จะเอาปลาเป็นตัวๆ คลุกกับเกลือทิ้งไว้เป็นสัปดาห์ จากนั้นเอาไปตากแดดแล้วก็เอามาทิ่มให้ละเอียด แล้วก็เก็บไว้ในไหหรือว่าในปุก เก็บไว้กินได้นานค่ะ เคยปลาจะมีกลิ่นหอมหวา และรสชาติจะไม่เค็มจัดเท่าไตปลาค่ะ ส่วนไตปลานั้นทำมาจากเครื่องในหรือว่าพุงปลานั่นเองค่ะ ยอดหวายแม่เอามาสองสามยอด เอามาทิ่มให้ละเอียด แล้วก็เอามาปั่นกับน้ำแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำ ใส่น้ำแกงลงไปเลย เนื้อปลาวันนี้แม่จะใช้เป็นเนื้อปลาซาบะย่างค่ะ ถ้าได้โอกาสหลบบ้านพันนี บูมจะชอบให้แม่แกงน้ำเคยให้กิน ฝีมือแกงน้ำเคยของแม่หรอยสุดๆ ไปเลยค่ะ แกงน้ำเคยจะเผ็ดร้อนวูบวาบจากเครื่องแกงใต้ และได้ความหอมจากสมุนไพร แค่ได้กลิ่นนี่รับรองว่าเหนื่อยข้าวแน่นอน ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเครื่องแกงใต้ของแม่บูมเอง หรือว่าเคยปลาไว้ทำแกงน้ำเคย กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แกงน้ำเคยเสร็จแล้วตักราดข้าวสวยร้อนๆ หน่อยอดหัวครก ระหว่างถ่ายคลิปแม่บอกว่าร้อนปากพร้อม พ่อเลยหยบหัวเราะอยู่ข้างหลังค่ะ <laughs>